โสด ไหมจีบได้ไหมวะสัน ขับรถไปใส่ กลับชัยภูมิหรอ จะกลับชัยภูมิหรอ มาอีกแล้วดอกกุหลาบมาอีกแล้ว <laughs> ได้จากดอกเนาะมั้ยเนี่ยชิได้จากดอกเนาะ บ้ามื่อนี้ไอ้ได้ มาเป็น300 ดอกก็ดี <laughs> ปอนนะ
ปีเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นผู้สาวเนาะเข้าใจอยู่ คำดอกกุหลาบ100 ดอกจากรัฐเสรีจุลชัยค่ะ <laughs> แม้ว่าตะกี้นี่ขอหาดอกซื้อกับว่าให้เนาะ วันนี้มาให้ดอกกุหลาบอีหยัง ตะกี้เนี่ยขอหาดอกซื้อกับว่าให้ ขี้ที่ไหน เป็นยามนี้เนี่ยมันให้ดอกกุหลาบ <laughs> แต่ปอนเฝ้าลงมาหาต่างๆเนี่ยมันเหงาแล้วนะ โอ้ยจากสีบออย่างมึงผู้ใดเมนมา คนมันตกคัก คุณสวยมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมูเด้งค่ะ ป้า300ไป84 เหรียญ เว้ยกินต้มไก่ปะกินเป็นแต่ต้มใบ <laughs> ปอนอยากได้อันนั้นอะอยากได้ที่มันเป็นหมวกอะ <laughs> อยากใส่หมวกอยากได้ปลาโลมาใส่หมวกก็ได้ ปอนพ่อก็มาดู ขอบคุณหมูเด้งค่ะ ให้กลับไปทำอะไร ก็บอกว่าต่างๆคิดถึงไง <laughs> ต่างๆมันคิดฮอดกลับมาซา บ่ใช่ละ <laughs> เอ้า ก็ยังส่งคลิปต่างๆให้เบิ่งอยู่ บ่ใช่ละอีหยัง บ่ได้เว้าเล่นเดะ สวัสดีค่ะ ดีแบบคนเบิ่งอ้ายตกอะมาไล่ใหม่อะ ไปลงกดเขาร่วมไผบ่รู้แล้วกดออกเลยอะแล้วพอมาไล่ใหม่ก็ คนเบิ่งตกอะเสียดายคนเบิ่ง100กว่าคนเลย ขอบคุณ400เหรียญจากปังปอนค่ะ เดี๋ยวผมเป็นคนเดียว <laughs> หาว่า เม่นมาแน่ทุกคนจากสีเว้าอีหยัง ขอบคุณใจส้มค่ะ ช่างในไลน์ไหมพี่ ช่างใน ไลน์ไหมพี่ อะไรคือช่างในไลน์ไหมคะ หมายถึงแผนกไหนไลน์สิหรอ คิดถึงพี่ปอนปะครับ ปอนคนไหนคะ บูมจีบได้ไหมครับอ่ะหาว่า ปอนราชเสรีอะติ สาวบ้านใดสวยน่ารักสาวชัยภูมิจ้า แม่นครับ เขาบ่คิดฮอดอ้ายอ้ายคิดฮอดอิหยัง ก็เขาบ่คิดฮอดอ้ายอะ เฮลเคน <laughs> ผู้ใดเนี่ยปอนคือบ่เคยเห็น เชฟผู้บ้านไข่ใดบ้านข่าวจ้าเชฟผู้บ้านข่าว เว้าไหมเว้าว่า ไผ่อะบ่เคยเห็นคนชื่อเทศเนี่ยไผ่ คนไหนปอน ไม่ก็ส่งของขวัญอะไรก็ อ๋อที่หาเงินนี่ไปเติมเหรียญมาไม่บอกปอน ขอบคุณอีก20ดอกค่ะ บูมข้ามบ้านครับ สองไอ้น้องนี่ส่งดอกกุหลาบแข่งกันตี อ๋อ ข้างบ้านมาเบิ่งละตีบอกให้มาเบิ่งคือเบิ่งมาเบิ่ง <laughs> ใช้ชุดนี้บ่คือ ทำไมอ่ะ เจ้าบ่สู้ผมดอก <laughs> ปอนยอมไม่ปอน ข้างบ้านมีหลายคนพูดจักคนใด